ความรู้สึกผิดในใจของเราที่มีกับใครบางคน แล้วเราต้องการแก้ไขความรู้สึกเหล่านี้ วิธีการแก้ไขก็คือให้คุณส่งเป็นคำอวยพรให้กับคนคนนี้ หาพื้นที่ส่วนตัว นั่งในท่าที่สบาย หายใจให้ลึกและช้ากว่าปกติ วางมือไว้ที่หน้าอก หลับตา แล้วส่งคำอวยพรให้กับคนคนนี้ เห็นภาพของคนคนนี้ อยากให้เขามีชีวิตอย่างไรตามที่คุณต้องการส่งเป็นคำอวยพรให้กับเขา หลังจากที่คุณพูดจบประโยคของคำอวยพรแล้วให้คุณพูดคำว่าฉันอวยพรให้เธอด้วยพลังรักจากแสงสว่างอันบริสุทธิ์ กระบวนการนี้ให้คุณทำต่อเนื่อง 3 วัน และในระหว่างวันเนี่ยเมื่อคุณนึกได้หรือเมื่อคุณเข้าห้องน้ำเมื่อคุณเห็นเงาตัวเองในกระจกก็ให้คุณส่งเป็นคำอวยพรให้กับเขา ซึ่งในระหว่างวันเนี่ยถ้าคุณวางมือไว้ที่หน้าอกไม่ได้ คุณเพียงแค่หายใจให้ลึกและช้ากว่าปกติ แล้วส่งคำอวยพรเนี้ยให้กับเขา แล้วมาสังเกตกันว่า 3 วันผ่านไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยเมื่อคุณอวยพรจากใจของคุณให้กับเขา ความรู้สึกของคุณคือสิ่งที่จะตอบคุณได้ไปเล่นด้วยกันนะ